เรามาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ให้ดูนี่นะครับ เค้กส้มเห็นไหม อืม อืม มีส้มเป็นชิ้นๆ รู้สึกว่าแป้ง เขาจะเข้ากับส้มพอดีเลย รสชาติ กับราคา นะครับ ดูกล่องนี่ ยี่สิบห้าบาท โอ้โห คุ้ม เกินคุ้ม อืม อืม นี่ นี่เห็นไหม เนื้อน่ากินมากนะครับ อืม อืม อร่อย มีคนข้างๆนั่งน้ำลายไหลนะครับ <laughs> อร่อยจริงๆนะครับ นี่กล่องนะครับ ไม่แพงนะครับ ยี่สิบห้าบาท นี่ ครับ สั่งได้นะครับ อืม POME' นะเย็นที่ย่อนะครับ อืม อืม นี่นะครับ โอเคครับ อยากไม่พอเดี๋ยวไปเอาเอามากินอีกนะครับเนี่ย อันนี้ อันนี้ให้ เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยพี่น้องดูนะครับ อร่อยมาก โอเคครับ